พระนั่งอยู่ตรงหน้ารอกลิฟต์ เขากำลัง ขนของกันอยู่มั้งเสียงลิฟต์ รอกดังอยู่ เขาก็บอกว่า ยังอีกไม่ไกล ไม่ไกล ก็คือ ขั้นบันไดเหล่านี้ เดินขึ้นมา แค่เหนื่อย มันมีความรู้สึกว่ายังไม่ไกลจริงๆ เดินขึ้นมา แล้วก็มองกลับหลังลงไป นี่เลย เสียงดังอยู่ข้างล่างนั่นแหละ ก็มีความรู้สึกว่า อีกไม่ไกลนะ เดินมาเรื่อย ทีละขั้น ขาขึ้นไม่ห่วง ห่วงขาลง ลงน่าจะ ยากกว่าขึ้นนะ นู่นนะ ตั้งอยู่บนหน้าผานั่นแหละ อ่ะ ลองดูอีกหน่อย ตรงนี้ไม่มีขั้นบันได แต่ว่า มีรากไม้ ตัวช่วย นี่เป็นธรรมชาติล้วน มีรากไม้เป็นตัวช่วย เดินไป ตามรากไม้ อ่ะตรงนี้มีบันไดอีกแล้ว โอ้ มีถ้ำเล็กๆนะ ถ้ำมาเปล่าอย่างนี้ รูนะ รูเล็ก ฮะ ไปอีกหน่อยมันไหวหรือ ดูทางก่อน หมดทาง หมดทางจะไป เนี่ย ไปละลง เนี่ยดูเถอะขาลง จะลำบากแล้วทีเนี้ย ว่าขาขึ้นหรือขาลง ยาก ขึ้นนี่ก้าวขึ้นนะ แต่ลงนี่ ต้องระวังมากกว่าขึ้น ไม่งั้นตกเหว ข้างล่าง โอ้นี่ก็ทางอีกทางหนึ่งอ๋อเขาปิด ทางนี้เขาปิดเลย ใครเป็นพระอาจารย์ควบคุมอยู่ที่นี่ครับนี่เหรอ
จานใหญ่จานใหญ่ ได้ที่กันนะ
มันไปได้แค่ไอ้ท่อนไม้ทอดไปนั่นน่ะแล้วหลบไปหลังก้อนหินนะครับ
ก็จบแค่นั้น
จบแค่นั้นผมเชื่อว่าเฮ้ยมันคงเดินไปยากแล้วถ้าอ้อมก้อนหินไปมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ใช่ไหม ขึ้นไม่ยากเท่าลง เมื่อลงผมรู้สึกว่าถ้าทำบันไดให้ดีนะ คนมันจะต้องขึ้น
คนขึ้นมาทุกคนขึ้นทุกคนนั่นแหละ
คนขึ้นไปได้เนี่ย มันต้องมีความพิเศษ ต้องมีความพิเศษ
ต้องมีความกล้าหน่อยว่าคนขึ้นมา80 คนแล้วก็ขึ้นถึงอย่างน้อยก็70 คน
ท่อนไม้ทอดคือพอเราขึ้นบันไดไปเนี่ยมันก็จะอาศัยรากไม้ ต่อจากรากไม้นะเดินไปเรื่อยเนี่ย มันต้องมีท่อนไม้ทอดอยู่แล้ว อ้อมหลังก้อนหินไป ไปไงอีกก็ไม่รู้
ต่อไปพอหลังจากนี้จะเป็นบันไดดีจะเป็นพอบันไดปูนกว้าง2 เมตรยาวและมีสะพานยาว 1
ไม่ไอ้ตรงไม้ทอดไปเนี่ยกว่าจะถึงบันไดดีเนี่ยนะครับ
เพราะโยมไม่ยังไม่ไปโยมเลยสันนิษฐานไม่ถูกไง
ไปอีกไกลไม่ถึงจะถึงตรงนั้นนะ
ไม่ไกล
ใช่ผมว่า
นั่นแหละก็ยังไม่ไปเลย
แต่ตรงนั้นน่ะยากอะตรงที่มีเชือกกันตกเหวน่ะ
การเราตกเหว
มันเริ่มยากมันต้องเอาตัวไปอย่างนี้ด้วยซ้ำ
ยากสำหรับคนว่ายาก สำหรับบางคน
ทำบันไดให้ดีนะ คนจะมาเที่ยว เพราะว่ามันมีความท้าทาย
ได้นั่นแหละ
วันนี้ฝากไว้แค่
ฝากไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังถ้ามานะถ้าสาวๆทำหน้าเลย
นี่สร้างมากี่ปีแล้วครับ7 ปีแล้ว
ทั้งหมดเลยนะ
ผมเลยไปไม่ถึงยอดนะ
ไม่เป็นไรไปยอดข้างล่างก็ได้ต่ำๆยอดที่สองยอดที่สอง
มาครั้งหน้ากรุณาทำบันไดให้ดี
อยู่อย่างนั้นแหละไว้ กลัวพวกประมาท อย่าให้เขาประมาท
ถ้าบันไดขึ้นดีเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
จริงๆแล้วทางนี้นะทำสำรองไว้จะทำอีกทางโน่นบันไดดีอยู่ตรงโน้น
หรืออีกทีนะครับทำลิฟต์เลยทำลิฟต์
ได้ถ้ามีตังค์
ใช้เงินเท่าไหร่
ประมาณ ถ้าตรงนี้ไปถึงตรงนี้ประมาณ1.2 ล้าน
ก็หาทางสักวิธีหนึ่ง บอกบุญ บอกบุญ ลาแล้วครับ ลืมถามชื่อพระอาจารย์
พระชื่อสมพงษ์
สมพงษ์
อาจารย์สมพงษ์
คุมอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมเป็นผู้บุกเบิก7 ปีมาแล้ว ผมถือว่าใช้ได้นะผมขึ้นไปถึงตรงนั้นนะ
ยอดของภาคใต้เลยนะยอดของภาคใต้แล้วนะขึ้นไปได้ถึงนั้นก็เก่งแล้ว
ไม่ใช่แต่ผมเสียดายสิผมต้องอ้อมก้อนหินไปอ่ะ เดี๋ยวดู ขนคอนกรีตขึ้นไป อ๋อผสมอีกอ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อ้าวตะกี้มันมีธงอยู่มันหายไปไหนแล้ว คอนกรีตที่เอาขึ้นไปอะ คอนกรีตอะ ที่ขนขึ้นไปอะ โอ้ยไปนู่นเหรอ โอ้ยโน่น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  ไปยอดที่6